สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อหยุดงานนะคะ ก็เลยพาน้องมาเวลกับคุณแม่หนียายเที่ยวอีกแล้วค่ะ น้องมาเวลคือหลับตลอดทางเลยค่ะ ชอบหลับในรถมากๆเลยค่ะ ออกเดินทางทีใดก็คือหลับตลอดทางเลยค่ะ นานๆทีกว่าคุณพ่อจะหยุดงานนะคะ หยุดงานทั้งทีก็ต้องพากันไปเที่ยวชมวิวพักผ่อนค่ะ วันนี้เรามากันสี่คนค่ะ มีน้องมาเบล และก็หนู และก็น้าบีมค่ะ และก็สามีนั่นเองค่ะ น้องมาเวลอายุแค่หนึ่งเดือนกว่านะคะ น้ำหนักคือขึ้นเร็วมากเลยค่ะ ตอนนี้สี่โลกว่าเกือบห้าโลแล้วค่ะ กว่าจะมาถึงจุดหมายก็คือปวดขาไปหมดเลยค่ะ อุ้มมาสุดทางเลยค่ะ
นี่นะคะร้านที่เรามาก็คือบุญถึงคาเฟ่นะคะ อยู่ที่ดอยแม่สลองค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่อยู่บนดอยแม่สลองนะคะ วิวคือสวยมากจึ้งมากเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่ติดข้างทางและวิวดีสุดๆเลยค่ะ ถึงร้านจะเล็กแต่มีมุมถ่ายรูปหลายจุดมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ มีมดมีแมลงเยอะนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวบนดอยต้องระวังตัวด้วยนะจ๊ะ เหมยคลอดลูกมาก็เดือนกว่าแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด ตอนนี้คือ ห้าสิบหก ค่ะ น้ำหนักค้าง เก้า โลเลยค่ะ แม่ๆบ้านไหนมีเทคนิคลดน้ำหนักยังไงแนะนำเหมยด้วยนะคะ ตั้งแต่มีลูกเป็นพ่อคนแม่คนมานะคะ ไปไหนก็คือขนของเยอะมากค่ะ รถเข็นนมผงผ้าอ้อมแพมเพิร์สนมนะคะ เต็มมาเยอะมากเลยค่ะ ขนขึ้นรถคือขนขึ้นขนลงตลอดเลย น้องชอบหลับในรถนะคะ ความรู้สึกน่าจะคล้ายๆนอนในเปลนะคะ ก็เลยนอนได้นานนะคะ แต่พอมาถึงคาเฟ่แป๊บเดียวก็คือตื่นแล้วค่ะ คุณพ่อก็คือเด้งชงนมโดนเลยค่ะแม่ๆชงนมกันแบบไหนบ้างคะ
แม่
บ้านนี้ก็คือใช้วิธีเขย่าวงกลมนะคะ ไม่เขย่าแรงค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้องท้องอืดนะคะ ตอนนี้น้องมาเวลก็ตื่นแล้วนะคะ ทุกคนดิ้นไปดิ้นมารอกินนมนะคะ ถ้านานรอไม่ไหวก็คือจะร้องเสียงดังมากเลยค่ะ ทุกคนดิ้นจนถุงเท้าหายข้างหนึ่ง คุณพ่อชงนมเสร็จนะคะ ก็ให้นมน้องต่อเลยค่ะ เพราะคุณแม่ทำหน้าที่ถ่ายคลิปนะคะ หลังคลอดคุณแม่ก็ยังไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะ ก็จะดูอ้วนๆหน่อยก็ไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่เลยค่ะ แต่คุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ถ่ายไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำในอนาคตค่ะ หลังจากมีลูกไปเที่ยวที่ไหนก็คือว้าวุ่นมากเลยค่ะ รอชม อี พี หน้านะคะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ